สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Channel นะครับรายการที่คนรักรถทุกคนต้องชมนะครับและในตอนนี้นะครับเราได้ย้ายเวลามาอยู่ในเวลาที่ดีๆเข้ามาอยู่ใกล้ท่านผู้ชมมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับเป็นเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีวันพุธตอนกลางคืนเช่นเดิมนะครับดีใจมากๆเลยนะครับและในวันนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มต้นทุกอย่างนะครับขออนุญาตพาทุกท่านเข้าไปในช่วง Motor Update นะครับไปดูข่าวยานยนต์ในเมืองไทยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาและในวันนี้นะครับพิเศษสุดๆนะครับเราจะพาทุกท่านไปชมค่ายยักษ์ใหญ่ยักษ์เขียวของเรานะครับก็คือค่ายKAWASAKIนั่นเอง test รถอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไปชมกันเลยครับ
ครับสำหรับ Ninja ZX-4R เนี่ยต้องบอกว่ามีกระแสเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับทางบริษัท KAWASAKI ที่ระยองเนี่ยได้มีการประกอบแล้วก็ส่งขายทั่วโลกนะครับสำหรับในถึงณตอนนี้เนี่ยก็เป็นคิวของประเทศไทยที่เราได้เริ่มวางตลาดในการขาย เราเองเนี่ยเราได้มีการ public ก็คือในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมานะครับสำหรับกระแสเนี่ยที่ลูกค้าได้มาเห็นตัวจริงและได้สัมผัสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระแสการตอบรับที่ดีเกินคาดจริงๆนะครับสำหรับในงานเนี่ยก็เกิน 50 คันแค่เฉพาะในงานนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับเราเองเนี่ยเราได้มีการพัฒนาเครื่องยนต์ 4 สูบ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยจะเป็นในคลาสของ 250 cc นะครับก็คือ ZX 25R นะครับจากนั้นเองเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีการเพิ่มฟีเจอร์เพิ่มเติมอีกหลายอย่างด้วยกัน แล้วก็รวมถึงการเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์เป็นในคลาส 400 cc 4 สูบ ต้องบอกว่าสำหรับ ตัวนี้เนี่ยฟีเจอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพูดถึงเกียร์นะ shift upside down แล้วก็ในเรื่องของ ram air ในเรื่องของหน้าจอที่เป็น TFT เนี่ยมันทำให้รถเนี่ยมีรูปลักษณ์ลักษณะเหมือนเป็นรถแข่งเลย ต้องบอกว่าเป็น Racing Replica เลยทีเดียว ครับสำหรับวันนี้ก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้มาทำการทดสอบกันก็อยู่ข้างซ้ายมือของผมก็คือ ELIMINATOR นะครับสำหรับรถ ELIMINATOR เนี่ยเป็นรถในสไตล์ City Cruiser ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ในเมือง แล้วก็เรื่องของท่านั่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมิตรกับทุกคนจริง ๆ เพราะว่าความสูงของเบาะเนี่ยแค่ 735 มิลนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยมาในพื้นฐานของ Ninja 400 ดังนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่า มันมีทั้งความเท่แล้วก็มีทั้ง performance แล้วก็เรื่องของความเบานะครับ ก็ต้องบอกว่าครบองค์ครบรถจริง ๆสำหรับรถในโมเดลนี้ อย่างไรก็ตามก็อยากจะขอฝากไว้สำหรับรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นด้วยเช่นเดียวกันครับ
สำหรับ ZX4R ก่อนแล้วกันนะครับ ความรู้สึกแรกเลยก็คือประทับใจมาก รู้สึกว่าตัวนี้ที่เขามีการดีไซน์ออกมาใหม่เนี่ย มันทำมาให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่แบบทั่วๆไป ขับขี่สนุกๆเล่นๆ หรือว่าใครที่อยากจะเอามาขับขี่ในสนามก็มีพละกำลังแบบว่าเต็มมือมากๆเลยครับ ส่วน Eliminator นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ครับ เพราะว่าภายใต้หน้าตาที่มันเป็น cruiser เนี่ย เรารู้สึกว่าพละกำลังสมรรถนะมันมีความสปอร์ตซ่อนอยู่เยอะมาก แล้วก็ มันสามารถนำไปขับขี่ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยก็ขับขี่ใช้งานทั่วๆไปได้ดีเหมือนกันครับ